กราบเรียนคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมากระผมนายอนุชาสิงห์พลทัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวนาคำขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ก่อนเปิดภาคเรียนมีการประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับลูกๆนักเรียนของเรา มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อพัฒนาบริเวณโรงเรียนให้มีความพร้อมในวันเปิดภาคเรียนและความปลอดภัยของลูกๆนักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนพบปะและกล่าวต้อนรับนักเรียนในวันเปิดภาคเรียนใหม่ พร้อมทั้งให้โอวาทนักเรียนในวันเปิดเทอม โรงเรียนบ้านหัวนาคำมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อชี้แจงรายละเอียดต่างๆตลอดจนการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียน มีการดำเนินการการเบิกจ่ายงบประมาณตามโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปีตามระเบียบการใช้จ่ายงบประมาณ โรงเรียนบ้านหัวนาคำได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเครือข่าย และได้เป็นตัวแทนรวมทั้งสิ้น สิบ รายการ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับเครือข่าย และโรงเรียนบ้านหัวนาคำได้เป็นตัวแทนกีฬาประเภทฟุตบอลและตะกร้อไปแข่งขันระดับอำเภอและจังหวัด โรงเรียนบ้านหัวนาคำได้รับงบประมาณจากกองทุนอาหารกลางวัน และได้ดำเนินการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อจำหน่ายให้กับอาหารกลางวันนักเรียน ยึดมั่นในหลักการเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำศาสตร์ของพระราชาปลูกฝังนักเรียนให้จงรักภักดี จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมทัศนศึกษาตามโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี โดยใช้งบประมาณในหมวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจากกองทุนเสมอภาคทางการศึกษา มีโครงการนิเทศชั้นเรียนเพื่อให้กำลังใจครูผู้สอนและยกระดับผลสัมฤทธิ์ เป็นตัวแทนเครือข่ายรับการนิเทศติดตามการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมเดินทางไกลและเข้าค่ายลูกเสือให้กับนักเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ และติดตามการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมจัดการเรียนในรูปแบบ Active Learning และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามปรัชญาการศึกษา Progressivism ส่งเสริมกำลังใจก่อนสอบโอเน็ต ดำเนินการสอบอาทีระดับชั้นป หนึ่ง เข้าร่วมโครงการสุขภาวะปากและฟันของอำเภอ นำนักเรียนเข้ารับทุนการศึกษากับนายอำเภอ นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ในจังหวัดร้อยเอ็ด และได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทองรายการแกะสลัก ส่งเสริมประเพณีในท้องถิ่นจัดกิจกรรมประดิษฐ์กระทงและนำนักเรียนไปลอยกระทง เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนดำเนินการจัดโรงทานของงานวัดประจำหมู่บ้าน นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาอำเภอได้เป็นตัวแทนของเครือข่ายในกีฬาฟุตบอลตะกร้อและกรีฑา จัดงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อส่งเสริมขวัญและกำลังใจบุคลากร ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ชุมชนได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลดงกลาง เป็นสนามสอบ เอ็น ที ระดับชั้นป สาม มีกรรมการคุมสอบจากโรงเรียนสาคามและดงกลาง โรงเรียนบ้านหัวนาคำขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนองานในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดีครับ